น้องดาววีคิดสมาย
ไม่คิดจะช่วยกันหน่อยเหรอ
ลูกพี่ไม่อยู่อย่าทำปากเก่ง
เป็นลูกน้องเหมือนกัน เงินเดือนก็เท่ากัน ก็ควรมาช่วยกันบ้างนะ ไม่ใช่มากินแรงแบบนี้
แล้วจะทำไมล่ะ
ถอย
อ้าวคุณออม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้าง งานถึงไหนแล้ว
กำลังเร่งอยู่ค่ะถึงเหนื่อยแค่ไหนก็จะทำให้เสร็จทันงานแน่ๆค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ค่ะ ฉันซื้อขนมมาฝาก แบ่งๆกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
ฮ่าสบายจังเย็นมาก็ได้ค่าแรงกลับบ้านนอน
นั่นสิป้า ชีวิตดีๆเนาะ
นี่ ที่นี่มันสถานที่ก่อสร้างไม่ใช่สถานรับเลี้ยงเด็กถึงได้เอาเด็กเข้ามาวุ่นวายแถวนี้
ฉันมีความจำเป็นจริงๆถึงต้องพามาด้วย
ถ้ากวนนะเจอดีแน่
ไม่ต้องกลัวนะ ไหนชื่ออะไร บอกนะสิ
บอกนาเข้าไปสิลูกว่าหนูชื่ออะไร
หนูชื่อน้องพาค่ะ
ชื่อน่ารักจัง เดี๋ยวนะเอาขนมให้นะ
ไม่ได้ ขนมนี้คุณออมเขาซื้อมาฝากฉัน
ใช่จะเอาไปให้คนอื่นได้ไง
แต่คุณออมเขาซื้อมาฝากทุกคนนะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าซื้อมาฝากลูกคนงานนี่ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์กิน
ทุกคน ฉันสั่งพิซซ่าไว้ให้อยู่หลังบ้านนะคะ
อุ๊ยคุณออมใจดีจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณออม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ มีคนอยู่หลังม่านหรือเปล่าคะ ออกมาสิคะ
ยายลูกหมูค่ะ แอบเอาลูกมาเลี้ยงในไซต์งาน ก่อกวนคนอื่นเขาไปทั่ว
ไม่จริงค่ะ น้องไม่ดื้อไม่ซนเลยค่ะ
ใช่ครับ ผมไม่เห็นป้าทำงานเลย แล้วจะมาบอกว่าเด็กก่อกวนได้ยังไง
อย่ามาพูดมั่วซั่ว แกไม่เห็นตอนที่ฉันทำงานนะสิ
หนูดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อค่ะ
เก่งมากค่ะ
นี่จะกินหมดเลยเหรอ
ช่วยไม่ได้ อยากมาช้าเอง
ถึงจะใช้ยังไงก็ควรเหลือให้คนอื่นบ้าง คุณออมก็ซื้อมาให้ทุกคนนะ
หิวแล้วลูก
หิวแล้วค่ะ
ไปกันเถอะไมค์
งั้นเดี๋ยวพี่ตำส้มตำให้กินนะ ดีไหม
จริงเหรอพี่หมู
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ไหนลองพูดตามแม่นะ แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
เก่งมาก จัดโลด มาเดี๋ยวแม่เอานี่ให้
แซ่บหลาย
ถ้าแซ่บก็กินเยอะๆนะ กินต่อลูก เนี่ยหมูยอ
ไปไปลุกลุกมัวแต่อู้กันอยู่นั่นแหละไปทำงาน
อะไรเนี่ยป้า ไม่เห็นเหรอว่าพวกเรากำลังกินกันอยู่
เห็นแต่มันถึงเวลางานแล้วพวกแกก็ควรรีบไปทำงาน
แต่พวกเราเพิ่งได้กินกันเองนะ
พอพอพอเลิกเถียงกันได้แล้วค่ะ
คุณออมคะแต่ที่งานไม่เสร็จก็เพราะพวกนี้ขี้เกียจทำงานค่ะ
แล้วทำไมถึงตำส้มตำกินกันล่ะคะ ในเมื่อฉันซื้อพิซซ่ามาให้แล้ว
มันกินกันไม่เป็นหรอกค่ะอาหารฝรั่งรสชาติฮาวายเอียนถึงได้ตำส้มตำกินกันไงคะคุณออม
ใช่ค่ะคุณออม
หนู พิซซ่าอร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กินค่ะ คุณป้ากับคุณยายสองคนนี้เขากินหมดค่ะ
หนูจะกินไหม เดี๋ยวนาซื้อให้ใหม่
หนูกินส้มตำอิ่มแล้วค่ะ ฝีมือแม่หมูแซ่บหลาย
หน่อยทำเป็นอ้อนคุณออมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกลับไปอ้อนแม่แกนู่น
สงสัยแม่จะไม่รักมั้งป้าจุ๋มเลยต้องมาอ้อนคุณออมแบบนี้
ทำไมคนพวกนี้ใจร้ายจังเลยคะ งานก็ไม่ทำแถมกินเก่งอีกด้วย
ฉันยังใจร้ายได้มากกว่านี้อีกนะ
พอได้แล้ว ไม่ใช่ว่าแม่เขาไม่รัก แต่วันนี้ แม่เขาไม่ว่าง
อ้าว แม่ของเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกหมูภูทรเหรอคะ
ไม่ใช่
แล้วแม่ของเด็กคนนี้คือใครเหรอคะ
แม่ของเด็กคนนี้ คือพี่สาวของฉันเอง
ฮะพี่สาว
นี่มันเรื่องอะไรกันคะพี่หมู
ฉันมีเรื่องจะรบกวนเธอน่ะลูกหมู
เรื่องอะไรเหรอคะคุณออม
ฉันจะให้เธอช่วยเลี้ยงน้องพาให้หน่อย พอดีคุณแม่ของน้องพา พี่สาวของฉันเขาไม่ว่างน่ะ ส่วนฉันก็ต้องออกไปหาลูกค้าด้วย
เรื่องแค่นี้เอง ยินดีค่ะคุณออม
ขอบใจนะ คนเก่งสัญญากับน้าออมนะ ว่าจะไม่ดื้อกับป้าหมู
สัญญาค่ะ
ถ้างั้นต้องเรียกป้าหมูว่าแม่หมูเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ แม่หมู
ยายขอโทษนะลูกยายไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ใช่ป้าไม่รู้ว่าหนูเป็นลูกของพี่สาวคุณออม
ถึงเขาจะเป็นลูกของใครก็ช่าง พวกคุณก็ไม่สมควรทำพฤติกรรมแบบนี้ ฉัน ไล่พวกคุณออก
ฮะไล่ออก อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะคุณออม
ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะคุณออม
ไปกันค่ะทุกคน ไปล้างไม้ล้างมือ วันนี้คุณแม่ของน้องพา เขาจะพาทุกคนไปเลี้ยงข้าวเย็นเป็นการตอบแทนค่ะ
จริงเหรอครับคุณออม ผมไม่เกรงใจนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจ เต็มที่กันได้เลยค่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
ไปค่ะ
ไม่น่าเห็นแก่ตัวเลยป้า
ก็นั่นน่ะสิโดนไล่ออกเลย
ตอนนี้ครอบครัวของฝนลำบากมาก คุณพ่อของฝนต้องกินข้าวกับเกลือ ขอความกรุณาคนใจบุญช่วยบริจาคให้พวกเราหน่อยนะคะ เราได้เงินบริจาคเยอะมากเลยนะ ฝนว่านะ เราไม่ต้องออกไปทำงานให้เหนื่อยหรอก แค่นั่งทำตัวให้น่าสงสารก็พอ
อย่าหลงระเริงกับเงินที่ได้มาเลยนะฝน พี่เตือนด้วยความหวังดีนะ
ฝนหยุดเถอะนะลูกนะ
ไม่เลิกเด็ดขาด เราจะทำยังไงกันดีคะพ่อ ตอนนี้เราไม่มีที่ไป แถมที่อยู่ก็ไม่มีแล้วด้วย
ไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยวเราค่อยหาทางทีหลัง ตอนนี้เราไปหาเช่าห้องถูกๆอยู่กันก่อน
จะไปหาที่ไหนล่ะพ่อ ตอนนี้เราไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยนะ หรือว่าเราจะไปขอหลวงพ่อนอนที่วัดชั่วคราวดีคะ
ไม่ได้หรอกลูกหนูเป็นผู้หญิงมันไม่เหมาะ
ถ้าหนูไม่อยากนอนข้างถนนนี่คะพ่อ
ขอโทษนะคะ เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าพวกคุณจะไปนอนวัด
คือ ตอนนี้พวกเราตกงานอยู่ ไม่มีที่พึ่งที่ไหน เราสองพ่อลูกไม่แน่ใจว่าจะไปนอนวัดดีไหม
ใช่ค่ะ พวกเราไม่รู้จะหาทางออกยังไงดี มืดแปดด้านไปหมดแล้ว
เอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวคุณสองคนไปอยู่ที่บ้านฉันก่อน มีที่ไปแล้วค่อยว่ากัน
จริงเหรอคะ
จริงสิ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะหนู
พ่อ เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว
ใช่ลูกใช่แล้ว เรารอดแล้ว
ถ้าคุณมีอะไรให้พวกเราช่วยบอกได้เลยนะคะ พวกเราเต็มใจช่วยเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณให้ที่อยู่พวกเราค่ะ
เดี๋ยวลุงต่องกับฝนนอนห้องนี้นะคะ คิดซะว่าเป็นบ้านตัวเองไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ขอบคุณพี่บีมจริงๆนะคะที่ช่วยเหลือพวกเรา
ใช่ครับ ถ้าไม่ได้หนูช่วยลุงกับลูก คงต้องแย่แน่ๆ
พี่บีมนี่ใจดีจริงๆฝนจะไม่มีวันลืมบุญคุณพี่บีมเลยค่ะ
ไม่เป็นไร พี่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรอยู่แล้ว พี่เต็มใจช่วยจ้ะ
อะไรเหรอลูก
พ่อเดี๋ยวพ่อทำตัวให้น่าสงสารไว้นะแล้วพ่อก็กินข้าวเปล่าโรยเกลือนี้เลยเดี๋ยวฝนจะถ่ายคลิปไว้
ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยนะลูก
เธอน่ะพ่อ แกะถุงเกลือเร็ว เตรียมตัวนะพ่อฝนจะกดถ่ายแล้ว ทุกคนคะตอนนี้ครอบครัวของฝนลำบากมาก คุณพ่อของฝนต้องกินข้าวกับเกลือ ขอความกรุณาคนใจบุญช่วยบริจาคให้พวกเราหน่อยนะคะ คนละบาท2 บาทก็ช่วยต่อชีวิตครอบครัวฝนได้แล้วค่ะ ขอขอบคุณผู้ที่บริจาคทุกท่านขอให้สิ่งที่พวกคุณให้เรามาส่งผลกลับไปหาคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะ แค่โพสต์ก็เรียบร้อย โหพ่อดูสิเพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้เองคนบริจาคให้พวกเราตั้งเยอะ
ฝน ทำแบบนี้มันไม่ดีนะ เรายังครบ32ยังออกหางานทำได้ แล้วทำไมถึงยังขอรับบริจาคเงินคนอื่นเขาแบบนี้ แล้วข้าวปลาอาหารที่นี่ก็มีของดีๆให้กิน ไม่เห็นจำเป็นต้องทำตัวน่าสงสารแบบนี้เลย
ฝนขอโทษค่ะพี่บีม
ลุงก็ต้องขอโทษแทนฝนด้วยนะ ลุงบีม
ไม่เป็นไรจ้ะลุง จำที่พี่สอนให้ดีนะฝน
พ่อมาดูนี่สิ เราได้เงินบริจาคเยอะมากเลยนะ หนูไม่เคยได้เงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย ฝนว่านะ เราไม่ต้องออกไปทำงานให้เหนื่อยหรอก แค่นั่งทำตัวให้น่าสงสารก็พอ
ฝน ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะลูก คุณบีมเคยเตือนแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้เลิกทำนะ หยุดเถอะนะลูกนะ
ทำไมฝนต้องหยุด ได้เงินเยอะขนาดนี้ฝนไม่หยุดหรอกนะ เผลอๆได้รับบริจาคไปเรื่อยๆพวกเราสองพ่อลูกอาจจะได้เป็นเศรษฐีก็ได้นะพ่อ
ฝน
คุณบีม
นี่ยังไม่เลิกรับบริจาคอีกเหรอ
ใช่ ฝนไม่เลิก พี่บีมจะทำไมคะ
พี่บอกแล้วไงว่ามันไม่ดี อย่าหลงระเริงกับเงินที่ได้มาเลยนะฝน พี่เตือนด้วยความหวังดีนะ
หวังดีเหรอคะ หวังดีหรืออิจฉากันแน่
พี่จะอิจฉาเธอทำไม
ก็อิจฉาที่ฝนกับพ่อได้เงินเยอะ โดยที่ไม่ต้องออกไปทำงานให้เหนื่อยเหมือนเธอไง
ฝน
ทำไม ใหญ่บีม
ได้ดีแล้วลืมตัว
แล้วจะทำไม ฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่หยุด จะทำไม
ฝน
อะไร
พอเถอะลูกหยุดเถอะ อย่าไปพูดแบบนี้กับพี่เขามันไม่ดี
พ่อจะไปเข้าข้างมันทำไม ก็เห็นเห็นอยู่ว่ามันอิจฉาพวกเรา
พี่ไม่ได้อิจฉาเธอหรอกนะ แต่พี่อยากจะบอกว่าเธอได้ดีแล้วอย่าลืมตัว
ใช่ลูก เราอาศัยบ้านเขาอยู่นะ แล้วคุณบีมเขาก็พูดถูกนะลูก
โอ๊ย ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกพ่อ เดี๋ยวพอเราได้เงินเยอะๆ เราก็จะออกไปอยู่ที่อื่นกัน เดี๋ยวหนูจะรับบริจาคอีก พ่อแค่ทำตามที่หนูบอกก็แล้วกัน
ฝน พ่อไม่อยากทำแล้วลูกหนูล้มเลิกความคิดเถอะนะ
ไม่เลิกเด็ดขาด
หนูบีม ลุงต้องขอโทษหนูด้วยนะ ที่ฝนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ไม่เป็นไรค่ะลุง หนูเข้าใจ ตอนนี้ฝนเขากำลังหลงระเริงกับเงินที่เขาได้มาอยู่
ฉันไม่ได้หลงระเริงนะ
แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าหลงระเริง แต่เธอแค่ไม่รู้ตัว
หืม แก ไม่ต้องเสนอหน้ามาสั่งสอนฉัน ฉันจะทำอะไรกับเงินพวกนี้ก็ได้ เพราะเงินที่เขาบริจาคมา มันเป็นของฉันแล้ว
ฝนลูกพอได้แล้วพ่อขอร้อง
พ่อไม่ต้องไปกลัวมันหรอก ตอนนี้เรามีเงินแล้ว เราจะทำอะไรก็ได้ ไปไหนมาไหน ก็มีแต่คนรู้จัก มีแต่คนสงสาร
หรอ แสดงว่าเธอยังไม่เห็นข่าวตัวเองสินะ
ข่าวอะไร
อ่ะ ดูซะ มีคนแอบถ่ายเธอใช้ชีวิตลันลา เอาเงินบริจาคไปใช้อย่างสนุกสนาน ตอนนี้มีคนไม่ชอบเธอแล้วนะฝน เพราะเธอกำลังถูกประณามในโลกออนไลน์
ทำไงดีพ่อแล้วแบบนี้เราจะยังได้เงินบริจาคอยู่ไหมอะ
พอเถอะลูก ลุงจะพาฝนกลับไปลำบากกันที่บ้านนอก ลุงไม่อยากอยู่รบกวนหนูบีม ให้ลำบากใจอีกต่อไป ที่ผ่านมา ลุงกับลูกรบกวนหนูมากพอแล้ว ลุงต้องขอบใจหนูมากเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเต็มใจช่วย ฝนนะฝน ฉันเตือนเธอแล้วนะ แต่เธอไม่ฟังเอง